ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็หลังจากที่ตัวละครอย่างคิงร่างสองเนี่ยเข้าสู่ตัวเกมนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครอย่างโซนิกร่างสองเนี่ยมันตก meta ไปนั่นเองนะแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยนำเจ้าโซนิกร่างสองเนี่ยไปท้าสู้กับคิงร่างสองดูนะครับว่ามันจะ buff ความเร็วประมาณไหนแล้วก็ใครเนี่ยจะ buff โหดกว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยพาเพื่อนเนี่ยไปดูทีม meta ก่อนละกันนะครับว่าเขาเนี่ยใช้ตัวละครอะไรกันบ้างแล้วก็คิงเนี่ยเร็วขนาดไหนนะครับไปดูที่อันดับหนึ่งเลยละกันนะครับเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลังหกสิบเอ็ดล้านนะเยอะมากๆนะครับใช้ตัวละครอย่างโบรอสร่างสองกระบองเหล็กร่างสองปูบอมนะครับจักรพรรดิเด็กร่างสองคิงร่างสองแล้วก็เจ้าด้วงร่างสองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเซตของ comp meta ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับที่เขาเนี่ยใช้กันอยู่นะซึ่งทีมของคุณกัมแมนก็ใช้เซตนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยหลับก่อนเมื่อคืนนะครับลืมอัดคลิปเลยนะฮะโอ้เสียดายมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปอัดรอบใหม่แล้วกันนะครับนี่ครับก็จะเป็นคิงกรอบแดงบวกสี่นะครับพลังที่หกล้านนะเป็นสี่ดาวนะครับไม่มีดาวม่วงนะครับโอเคอุปกรณ์เฉพาะนะครับยังเป็นสองดาวอยู่ครับตาเฉพาะเนี่ยก็สองดาวครับถ้าอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าเวลาใส่ skill เนี่ยมันจะเท่ขึ้นไหมนะฮะและก็เรื่องอุปกรณ์ที่ใส่นะครับเป็นเซตของแฟลชประกายแสงนะครับเป็นหกดาวทุกชิ้นนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อใส่แบบนี้เนี่ยจะเพิ่มการดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคต่อมาครับเรามาดูที่ damage นะครับ damage ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น นะครับแล้วก็พลังชีวิตที่สามล้านแปดนะครับส่วนความเร็วครับความเร็วที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับเป็นความเร็วที่เร็วมากๆนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์ แต่ว่าเรื่องของ passive พิเศษเนี่ยมันเป็น passive พิเศษหนึ่งนั่นเองนะครับจะมีโดรนหนึ่งลำนะครับแล้วก็การเรื่อง up skill นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหมดแล้วนั่นเองนะครับโอเคเนี่ยเป็น comp ที่ดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูทีมของผมบ้างนะครับว่าผมเนี่ยเร็วเท่าไหร่นะครับของเจ้าโซนิกเนาะก็โซนิกของผมนะครับตอนนี้เนี่ยมันเร็วที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับก็เป็นโซนิกร่างสองนะแล้วก็เรื่อง passive ของมันนะครับมีข้อดีกว่าคิงตรงที่ว่ามัน buff ความเร็วของตัวละครของมันเองครับและแน่นอนนะครับเมื่อความเร็วของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่าคิงของพลัง หนึ่งพันสามร้อย แน่นอนนะฮะเนื่องจากมีการ buff ความเร็วของตัวเองขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของโซนิกนะซึ่งเลยเป็นตัวละครที่ยังคงเรื่องความ speed เนี่ยเหนือที่สุดในตัวเกมละนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ติด meta ของฝั่งปีศาจเหมือนเดิมนะครับยังไม่ตก meta ของฝั่งปีศาจนะคิงนะครับ เอ่อคิงเนี่ยมันเป็น meta ของฝั่งฮีโร่นะครับแต่ว่าโซนิกเนี่ยมันเป็นฮีโร่ของฝั่งปีศาจนะครับมันก็เลยยังคงเก่งอยู่นะครับแต่ว่าตัวละครที่ตก meta เนี่ยแบบแน่นอนนะครับก็คือตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานนะครับเพราะว่ามีตัวละครอย่างคิงร่างสองในแทนนั่นเองนะครับก็เลยประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปดูนะครับว่าโซนิกของเราเนี่ยมันจะเร็วกว่าเขาประมาณไหนนะครับเออแล้วก็ดูของที่ผมใส่ก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยไม่ได้ใส่เซตของแฟลชประกายแสงนะครับใส่เป็นเซตนี้นะฮะแต่ว่าเป็นความเร็วทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้ดีกว่านะครับไปมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันก่อนนะครับว่า คิงมันจะเร็วกว่าไหมนะครับเนี่ยคือความเร็วพื้นฐานของคิงเนี่ยมันเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโซนิกร่างสองเนี่ยมันมีการ buff ตัวเองนะครับเห็นไหมมันจะเร็วกว่าคิงขึ้นมานะครับแต่ว่านี่เนี่ยก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับเนื่องจากคิงเนี่ยมันมีเรื่อง skill ต่างๆที่มันทำให้ทีมของมันเนี่ยชนะนะครับเห็นไหมครับการบดขยี้หัวใจของคิงเนี่ยมันทำให้โล่ฝั่งเราเนี่ยหายไปนะครับคือมันหายลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเวลาจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันทิ้งชิบะบอมเนี่ยคือมันจะหายเลยนะครับคือมันแรงมากนะฮะคือมันมีตัวละครอย่างคิงเนี่ยต้องบอกครับว่าตัวละครอย่างด้วงเนี่ยมันเล่นยากนะครับพวกปู่บอมเนี่ยมันยืนยากขึ้นนะครับเนื่องจากคิงเนี่ยมันทำลายโล่ลงไปนะฮะประมาณนี้นะครับเป็นเลยเป็นตัวละครที่โดยผลรวมแล้วเนี่ยมันดีกว่าตัวละครอย่างเจ้าโซนิกร่างสองนะครับแต่ว่าเรื่องความเร็วเนี่ยต้องยกให้กับโซนิกร่างสองนะครับเนื่องจากยังเป็นตัวละครที่ยังติด meta ของฝั่งปีศาจแล้วก็เรื่องไต่เขานะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะมาครับดวงร่างสองครับขอกายร่างหนึ่งครั้งครับต่อยปู่บอมลงไปฮะที่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับเห็นไหมโล่ปู่บอมตอนนี้เนี่ยคือมันหายไปแล้วนะคือมันหายไปด้วยผลของคิงด้วยนะครับคือคิงมันทำลายโล่ไปแล้วปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าโล่มันกระพริบนะครับเหมือนว่ามันจะแตกนะแต่วันนี้เนี่ยคือมันแตกเลยนะครับคือมันแตกได้ง่ายมากแต่ว่าด้วงนะครับเป็นตัวละครที่เลือดเยอะนะฮะมันก็เลยมีโล่อยู่เห็นไหมโล่หายไปทันทีนะครับโล่แตกง่ายนะครับเนี่ยคือแค่ turn เดียวก็คือโล่แตกแล้วคือแบบไม่มีกระพริบนะครับคือหายไปจากเกมเลยนะฮะนี่คือความโหดของคิงนั่นเองนะฮะโอเคเราเนี่ยไปดู ในโหมดดู real time กันต่อดีกว่านะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ของคิงที่มี passive พิเศษสองนะครับเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะงงนะว่า passive พิเศษสองแล้วเนี่ยมันจะมีโดรนประมาณไหนนะครับก็คือนี่เนี่ยผมเคยลงคลิปไปในเมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ผมเนี่ยลงไปเมื่อวานนี้นะถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ดูในคลิปนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวผมพากให้ใหม่นะเพื่อนสังเกตนะครับคิงนะครับจะมีโดรนมาสองลำนะครับอีกลำหนึ่งจะเป็น Gatling นะครับอีกลำหนึ่งเนี่ยจะเป็นจรวดนั่นเองนะฮะโอเคครับเปิดมาก่อนแล้วกันนะครับหมาชิบะย้ำใส่ด้วงไปครับนี่ครับโดนเริ่มยิงเลยครับแล้วก็ยิง Gatling เข้าไปที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะรู้สึกว่า อาร์ พี จี เนี่ยจะแรงกว่าเองนะฮะเนี่ยฝั่งเรามีการสวนบ้างนะคิงฝั่งเราบทขยี้หัวใจฝั่งนู้นเหมือนกันครับแล้วก็ปิดทางด้านของโล่ของคิงของด้วงแล้วก็จักรพรรดิเด็กฝั่งเราไปนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ครับมีการยิงกันไปอย่างต่อเนื่องครับเอ้ยแล้วถ้าเป็น เออห้าดาวขึ้นมาเนี่ยมันมันมันถ้าเป็นห้าดาวม่วงแล้วเนี่ยมันจะขนาดไหนวะมันอาจจะปิดลงเยอะกว่านี้นะครับอาจจะแปดสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะไปโบรอสครับขอถ่ายหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โห สามแสนแปดหมื่น นะครับแรงนะเนี่ยหมาชิบะย้ำใส่จักรพรรดิเด็กเข้าไปนะครับจักรพรรดิเด็กถึงชิบะบอมคืนหน่อยแล้วกันนะครับที่ สามแสนสี่หมื่น นะครับแรงมาแรงกลับครับหมาชิบะย้ำเรื่อยๆลูกก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีการปิดกั้นโลกกันนะฮะก็เลยเป็นข้อดีที่ทำให้ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยเก่งขึ้นนะครับคือหวดแรงมากนะเพื่อนสังเกต damage นะครับเนี่ยดูดิการสะท้อนของ ลูกน้องของโบรอสอะไรเข้าไประเบิดแรงมากนะฮะนี่ครับย้ำเข้าไปลูกหมาชิบะดวงเข้ามาครับรวมหมัดเอาลำตัวเอง <laughs> หมาชิบะก็ย้ำเข้ามาครับย้ำเข้ามาโอเคจบไปใน turn ที่หนึ่งนะครับก็คือตัวละครหายกันไปเยอะแล้วนะฮะเหลือลูกน้องที่เยอะมากๆเลยเนี่ยลูกน้องเหลือคนละกี่ตัวเนี่ย คนละสี่ตัวเลยนะครับเรื่องจากหมาชิบะเนี่ยจะหายไปใน turn ที่สี่นะครับโดนเนี่ยจะอยู่จนกว่าทีมของเราเนี่ยจะตายทั้งหมดนะครับแต่ว่ามีเลือดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะจะไม่สามารถรับ damage ได้นั่นเองนี่ฮะกระบองเหล็กหวดกลับไปนะครับที่ สามแสนห้าหมื่น นะแรงนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยกระบองเหล็กเนี่ยเริ่มเป็นตัวละครที่แบบ พอ combo กับคิงแล้วเนี่ยคือ โอ พี จัดนะฮะคือ top top เกมเลยนี่ฮะยิงเข้ามาลูก ไปฮะกระบองเหล็กเข้ามาปั่นครับที่หนึ่งแสนแล้วครับแล้วก็ลูดใส่กระบองเหล็กไปหนึ่งครั้งนะครับดวงฝั่งนู้นเนี่ยแตกลงเหมือนกันเอาเลยฮะดวงฝั่งนู้นกลับมาอีกหนึ่งครั้งลูกครับลูดกลับไปลูดกลับมาครับมาได้ก็ไปได้เหมือนกันครับดวงหายไปอีกหนึ่งครั้งครับมาชิบะยังย้ำใส่กระบองเหล็กอย่างต่อเนื่องนะครับไปฮะนี่ครับยิงปืน Gatling กับ อาร์ พี จี นะครับอ่ะนี่ครับ Gatling สาดใส่กระบองเหล็กไปครับกระบองเหล็กหวดเข้าไปนะครับใส่คิงคิงตายแน่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า passive สองของคิงเนี่ยจะมีคิงที่จะกลับมาตายเกิดได้นะคือแบบช่วยตัวละครอะไรของมันแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นการมีโดนมาสองตัวนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะคือการรับ damage ในช่วยลูกน้องของโบรอสได้เยอะนะครับโอเคฮะเป็นการหวดกันระหว่างกระบองเหล็กเลยครับนี่ครับมีการยิงเข้ามานะครับโอ้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะเกือบตายเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่เป็นในการประลองนะถ้าลานประลองแบบมีคนเริ่มใช้คิงเยอะๆเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นการหวดกันที่แบบมันมากๆนะฮะเราต้องไปรอดูกันในแบบ เอ่อศึกดวลไร้สิ้นสุดนะครับอืมไอ้พวกนั้นเนี่ยจะเจอพวกคุณกัมแมนพลังห้าสิบล้านหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านเก้าสิบล้านแล้วก็หนึ่งร้อยล้านนั้นพวกนั้นเนี่ยคือพลังเยอะมากนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ตัวละครอย่างโซนิกร่างสองนะครับยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับสามารถใช้ได้อยู่นะครับถ้าเรายังไม่กังวลเรื่องการทำลายโล่ทิ้งไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังสามารถใช้ตัวละครโซนิกเนี่ยในการ buff แล้วก็เปิดก่อนได้นะครับอาจจะมีโอกาสชนะบ้างนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องคำนึงด้วยนะครับว่าคิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆนะฮะก็คือสามารถรับ damage ได้แล้วก็ทำลายโล่ได้นะครับมีการ heal ด้วยนะครับเหมือนหน้ากากหวานเป๊ะนะฮะแล้วก็ไม่ใช้ลูกไฟหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นรูปพลังงานนะครับไม่น่าจะใช้ลูกไฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่วน เรื่องตัวละครที่ตก meta ก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานตัวเดียวเท่านั้นนะฮะที่ตก meta ไปตอนที่คิงเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากตัวละครคือแทนกันได้เลยนะฮะโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ